สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะค่ะในคลิปนี้เนาะแอดก็จะเอาตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยต่องวด ของเซียนๆที่เพิ่นให้มาเนาะให้มาแล้วเดี๋ยวแอดจะลงให้เนาะค่ะมื้อนี้ก็วันที่5เนาะ วันที่5มกราคม2569เนาะค่ะลงให้ก่อน ก็จะฮอดวันที่17เนาะรัฐบาลไทยออกวันที่17นี่ในคลิปนี้ก็จะมีของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของอเสรี ของเซียนชนะ ของอปอยเปตอสุพรรณแล้วก็ของแต้วน้อยค่ะ กับรัฐบาลไทย ต่อเนื่องต่องวดเนาะงวดประจำวันที่17เนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกทุกท่านนะคะที่ให้มาวางทางช่องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาติดตามทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะรัฐบาลไทยกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเฮามาเริ่มมาเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของมาดามกันก่อนเนาะของมาดามคำนวณเป็นจังไดกันแน่รัฐบาลไทยกะปังลาวพัฒนากะปัง ปังสุดๆสำหรับแนวทางตัวเลขของมาดามคำนวณเนาะค่ะ เข้าไปที่16ตรงๆเนาะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นอาจจะบ่แม่นตัวเจาะแต่ว่าก็เข้าตรงๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณ ไปต่อเนาะค่ะ ตามต่อแนวทางต่องวด งวดประจำวันที่17รัฐบาลไทย สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของมาดามคำนวณให้เด่นที่0กับ5ค่ะ สองตัวให้ที่05 04 09 56 53 54เน้นที่05กับ04ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ สามตัวให้ที่954 904แล้วก็605เน้นทั้งสามหางค่ะ แนวทางเลขสามตัวของมาดามคำนวณค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่ของอเสรีค่ะสำหรับ รัฐบาลไทยของอเสรีทั้งไทยทั้งลาวพุ่นเนาะเขาเด่นที่6ไทยก็ให้6เด่นไทยก็ให้6ลาวก็ให้6ค่ะ ของอเสรีแต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะกับตัวเลขแนวทาง ที่อเสรีเพิ่นให้มา แนวทางต่องวดของอเสรี มาเบิ่งงวดนี้กันค่ะ ต่องวด งวดที่แล้วให้สองหาง มาเบิ่งงวดนี้ เพิ่นไปกลับให้พร้อมแล้วนี่ มันเลยหลายตัว มันเลยส่งหลายตัวเนาะ แนวทางของ อ.เสรีงวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นทั้งสามตัวค่ะ เด่นที่ 0 9 แล้วก็ 8 เด่น 0 9 กับ 8 เนาะค่ะ สองตัวเพิ่นจับคู่ให้ แล้วเพิ่นก็กลับให้พร้อมเนาะ สังเกตดีๆ ให้ที่ 09 มี 09 08 00 99 98 90 89 88 แล้วก็ 80 ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของ อ.เสรีกับรัฐบาลไทยต่องวดค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทย ไปต่อกับ อ.เสรี มันมาในเฮงเมืองปังค่ะ มาต่อที่ของเซียนชนะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาของเซียนชนะเข้าต่อตัวเด่นเนาะ เด่นที่ 6 สองตัวไปบ่ถึง เน้นบ่มาเนาะ กับแนวทางรัฐบาลไทย ตามต่อค่ะ สำหรับวันที่ 17 มกราคมเนาะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 7 กับ 9 ค่ะ เด่นที่ 7 กับ 9 สองตัวให้ที่ 27 47 29 49 ค่ะ เน้นทั้งสี่หางเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสี่หางเนาะ ของเซียนชนะกับรัฐบาลไทยต่องวดค่ะ หน้าจอ มาต่อที่ของ อ.ปอยเปตค่ะ ของ อ.ปอยเปตไม่เข้านะคะ หลุดไปต้องขออภัย FC เนาะ เริ่มต้นใหม่ ไปต่อกับแนวทางงวดต่องวด สายวิ่งรูดงวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้เนาะ ของ อ.ปอยเปต วิ่งบนเด่นที่ 8 ค่ะ เด่นที่ 8 สองตัวให้ที่ 89 80 82 87 แล้วก็ 88 วิ่งล่างเนาะ เด่นที่ 0 ค่ะ สองตัวให้ที่ 01 กับ 04 ค่ะ แคปหน้าจอ แยกบนแยกล่างค่ะ งวดนี้แยกให้ ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งเด้อ ห้ามลืมนะคะ กับตัวเลขแนวทางของ อ.ปอยเปตเนาะ มาต่อที่ของ อ.สุพรรณค่ะ ของ อ.สุพรรณ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเนาะ แต่ว่าเลขดับเพิ่นก็ถือว่า บอกมาก็ถือว่าดีเนาะค่ะ เดินดีสำหรับเลขดับกับรัฐบาลไทยเพิ่นเนาะ ตัวเลขแนวทางบ่เข้าเนาะ ขออนุญาตไปต่อค่ะ แต่ว่าถ้าเลขสามตัว ถ้าเอามาวินกันของเพิ่นนี่เข้าแน่นอน 609 นะ จับวินกับ 601 619 กับ 609 เนาะ ส่วนมากเพิ่นสิจับวินตัวเด่นเนาะ เด่นที่ 4 กับ 9 เนาะ เด่น 4 กับ 9 เพิ่นก็เลยบ่ได้อันนี้ แคปหน้าจอเพิ่นเบิ่งเนาะ ตัวเลขแนวทางต่องวดค่ะ ของ อ.สุพรรณกับรัฐบาลไทย สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง วันนี้ให้เด่นที่ 2 กับ 8 ค่ะ สามตัวให้ที่ 026 036 028 เน้นที่ 026 กับ 028 ค่ะ สองตัวให้ที่ 20 80 26 82 26 แล้วก็ 28 ค่ะ 36 แล้วก็ 38 ค่ะ แนวทางเนาะ แล้วก็ตัวเน้น เน้นที่ 26 กับ 28 ค่ะ งวดนี้ดับ 7 เนาะค่ะ ดับ 7 บนล่าง ของ อ.สุพรรณ แคปหน้าจอจ้า มาต่อที่ของแต้วน้อย ของแต้วน้อยรัฐบาลไทยหลุดเนาะค่ะ เลขเด่นก็บ่มา สองตัวก็บ่มีเนาะ ไม่มี ไม่มา ไม่ผ่านเนาะ ไปต่อค่ะ แนวทางต่อของวันที่ 17 สำหรับรัฐบาลไทยของแต้วน้อย งวดนี้ให้เด่น 6 9 แล้วก็ 5 เด่นที่ 9 กับ 5 เนาะค่ะ รองที่ 6 สองตัวให้ที่ 69 65 95 แล้วก็ 55 ค่ะ ติดเบิ้ลให้พร้อมค่ะงวดนี้ 55 เนาะ แล้วก็เลขสองตัวเน้นที่ 69 กับ 95 ค่ะ สามตัวให้ที่ 695 ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบตัวเลขแนวทางน้อยๆ หาง แคปหน้าจอเนาะ มาต่อกับของแต้วน้อย ค่ะ ในคลิปนี้แอดก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆ เซียนที่ให้มาเนาะค่ะ รัฐบาลไทยทางช่องของเซียนหนุ่ม แล้วก็ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้นี่นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่ผ่านเข้ามาแล้ว ยังบ่ทันได้ติดตาม ลองเปิดใจ <laughs> รับชมแล้วก็เบิ่งแนวทางกัน ลองเบิ่งจักหน่อยเนาะ เผื่อชอบ เผื่อมัก กับตัวเลขแนวทางของเซียนๆ เนาะ ส่วนผู้ใดที่อยากติดตามลาวพัฒนาก็ฝากทางช่องของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กพารวยเนาะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ฝากนำแน่ เพื่อผู้ใดที่ผ่านมาทางช่องนี้เนาะ ทางช่องนี้ก็จะลงรัฐบาลไทยเป็นหลัก แล้วก็ช่องของล็อกกิ๊กพารวยก็สิลงลาวพัฒนาเป็นหลักเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับ FC เก่า แล้วก็ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะ ที่อยู่คู่กันมา FC เก่าก็กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คอมเมนต์ดีๆ บ่ว่าสิลงคลิปใดไปก็แนะนำติเตียนกันมา ก็แอดก็รับชมแล้วก็รับฟังตลอดเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ให้กำลังใจเนาะ ทุกคนมีผิดพลาดได้เพิ่นว่า กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ ผ่านทางช่องนี้ สื่อสารกันทางช่องนี้เนาะ <laughs> กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ